ถิ่นผู้ไทยหลวงพ่อใหญ่แก้วมงคล มากล้นวัฒนธรรม งามล้ำสาวผู้ไทย หนองคายใหญ่แหล่งอุดม สุขสมโครงการพระราชดำริ พระพุทธเศรษฐีตีโลกนาถนี่ก็เป็นคำขวัญประจำหมู่บ้านจ้า
นะโมแม่ เอาไปหรือเปล่า นะโม
นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะ วะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะ วะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุ ทธัสสะ
พี่น้องเอ๋ย สองพันปีที่ล่วงพ้น สัตว์โลกในสากลบ่หนพอแสงสว่าง พระพุทธองค์ผู้เพิ่นสร้างตรัสรู้เหตุการณ์ แจ้งไปเบิดทุกด้านเพื่อเน้นปองของกรรม จึงได้นำพระธรรมสอนโปรดสัตว์ขจัดมาร ร้องฟังก่อนตามขันสารพันสิขอกล่าว ประวัติองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตำราเว้าได้กล่าวนำพี่น้องเอ๋ย
เชิญรับฟังสารพันจะได้กล่าว ตามเรื่องราวประวัติพระพุทธ องค์ สิทธัตถะพระนามเดิมพ องค์ เชื้อสากายวงศ์วรรณะองค์กษัตรา เกิดอินเดียกรุงกบิลพา เป็นลูกกษัตริย์พระเจ้าสุโธทนะ กับพระนางสิริมหามายา เสด็จกับเทวทหารถึงสวนลุมพินีวัน ประสูติวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำ วันเพ็ญเดือนหกตกราศีปีจอ พระมารดาหนอสิ้นพระชนจากไป ทรงประสูติได้ เพียงเจ็ดราตรี พระนางประชาบดีโคตมี รักดังชีวิตเฝ้าห่วงใย อาทร พอถึงตอนได้สิบหกพระชันษา ทรงของคู่วิวายโสธราพิมพา ทรงครองคู่ยี่สิบเก้าพระชันษา ทรงได้บุตราผู้บุญญาภาราหุล ทรงวายบุญในห่วงพระหทัย เสด็จไปเห็นคนแก่เจ็บตาย เสด็จออกบวชกับในชั้นในราตรี กันทกะภาชีอนุมาฟังนาที พระกายีทรงทรมาน หลายอาการหาหนทางพ้นไป หกปีต่อมาพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ที่ใต้ต้นโพธิ์ริมฝั่งเนรัญชารา แสดงธรรมโปรดสัตว์ทั่วลา ทั้งปวงประชาทั้งพระวงศานุวงศ์ ทรงประกาศเผยแผ่และดำร ง กิจของพระองค์สี่สิบห้าพรรษา ทรงพระชนถึงวัยชารา แปดสิบพระชันษา พระองค์ทรงปรงพระทัย ละสังขารปรินิพพานไป ใต้ต้นรังคูเมืองกุชินารา แสนเศร้าโศกไปทั่วโลกา องค์พระศาสดา กล่าวอำลาพระอานนท์ พระตถาคตเจ้าได้ตรัสแก่พระอานนท์ ถึงเวลาของเฮาสิอยู่ไปบ่มี ได้ สาวกเอ๋ย ให้สังวรเอาไว้ สังขารของคนนั้นบ่เที่ยง ว่ายะธรรมสังขารา อนิจจาบ่เที่ยงมันคือร่างเสื่อมสลาย มีเกิดขึ้นแล้วก็ได้ดับล่วงหายไป อย่ามามัวอะไร แก่นไผบ่มี คนบำเพ็ญตนแสวงสร้าง ทั้งพระธรรมให้คือว่า พุทธศาสนาเฮาสิวางไว้ ให้ อนุนทาน ให้รับเอา ให้รับเอา นะ พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน วันเพ็ญเดือนหกที่ใต้ต้นรังคู วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ชาวพุทธนานามวันวิสาขาบูชา ผิดพลาดนั้นโปรดอภัยเถิดนา โอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่ เชิญสดับฟังกลอนสุดท้าย สารพันจะได้ ร้อยเรียงคำลา พวกดิฉันคณะสารพัน เจยจำนานมาถึงการอำลา กลับสู่เคหา เมื่อเวลาอันสมควร ขอบพระคุณในไมตรีที่เชิญชวน ถึงสำนวนไม่สาราสารวยอภัยให้ด้วย ความศรัทธามาสัมพันธ์ ซาบซึ้งน้ำใจทุกคณะสารพัน สมัครสมานร่วมสืบสานประเพณีตามฮีตสิบสอง ของสิบสี่แต่โบราณ กราบขอบพระคุณบูรพาคณาจารย์ ท่านได้สร้างสรรค์อำนวยการในงานนี้ ฟื้นฟูศักดิ์ศรี ประเพณีสารพัน กราบขอลาท่านคณะกรรมการ พิจารณาการเพียมด้วยคุณธรรมไม่มีเรื่องราว เรื่องพวกพ้องน้องพี่ อัญชลีพระอุโบสถสิบประการ กราบพระประธานที่นำพาคู่เมืองพุทธสถานรุ่งเรือง ให้ทั่วกาลนานไกล โอกาสมีคงได้พบกันใหม่ ผู้อยู่มีชัยท่านผู้ไปให้มีโชคสัพพะภัยสัพพะโรค อย่าเบียดเบียนกายา จงได้รับพรทั้งสี่จตุรา อายุวันนาทั้งสุขภา และ สุขทางกายใจแท้ มีทั่วกันทุกท่านเถิด สุขทางกายใจแท้ มีทั่วกันทุกท่านเถิด จบแล้วค่ะ